สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตามด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับรายการของเรานะครับ วันนี้ขอคุยกับรองศาสตราจารย์พรชัยเทพยานะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณนุและท่านผู้ชมทุกท่าน
ครับ อาจารย์ดูที่คุณฮุนเซนออกมาแฉแล้วแซ่บไหมฮะ
โอ้โหยิ่งกว่าเครื่องบินอเมริกาถล่ม ถล่ม ถล่มอิหร่านเลยหนักมาก
จริงเหรอ
หนักจริงๆหนักจริงๆทักษิณอยู่เมืองไทยไม่ได้โอ้โหคนดูไม่เป็น
หนักขนาดไหนอาจารย์ บางคนบอกว่าไม่ค่อยแซ่บ ทักษิณอยู่เมืองเอาเราดูไม่เป็น เอาอาจารย์วิเคราะห์มาสิ
ใช่คน คนดูไม่เป็น คนไปดูเรื่องความแค้นระหว่าง
อืม
อาหลาน การทรยศต่อทาสการหักหลังกันไม่ใช่ คุณต้องดูจุดนี้ ดูจุดที่ฮุนเซนสมเด็จฮุนเซนพูดว่า มีคลิปเกี่ยวกับการ พูดเกี่ยวถึงเกี่ยวพันถึงสถาบัน
อืม
นึกออกไหมไอ้ตรงนี้ก็คือไฮไลท์ที่สุดแล้ว และคุณท่านสมเด็จก็พูดต่อมาว่า ให้ทางราชการไทยเนี่ย ส่งคนมาเอา ท่านจะให้ ท่านพูดทางนี้ไม่ได้ เพราะถ้าท่านพูดออกอากาศนี่มันกลายเป็นท่านเนี่ยจะเป็นคนหมิ่นพระบรมเดชานุภาพไป นึกออกไหม เพียงแต่ท่านพูดเปิดโปงว่ามีคลิปเนี่ย มีหลักฐานพยานแล้วเนี่ยโอ้โหเรื่องใหญ่นะเนี่ยใหญ่ยิ่งกว่า เรื่อง <coughs> ขาย ขายประเทศทรยศประเทศหักหลังอีก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องเป็นหน้าที่ของรัฐบาลอุ้งอิงแล้ว ที่จะต้องส่งคนไปเอาหลักฐาน จาก สมเด็จมา เพื่อที่จะมาเดิมดำเนินคดีกับทักษิณที่ในเมืองไทย ถ้า
อืม
รัฐบาลอุ้งอิงไม่ทำ ก็จะผิดตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดอันนี้คือเบาะแสใหญ่ อันนี้เรื่องใหญ่สุดแล้ว
เออ แต่ แต่เรื่องนี้ไม่มีคน ไม่ค่อยมีคนพูดถึงกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณเซนเขาบอกว่าให้เจ้าหน้าที่รัฐบาลไปเอา เพราะฉะนั้น เจ้าหน้าที่นั้นก็คืออุ้งอิงจะต้องส่งคนไปเอา ใช่ไหมฮะ
ใครก็ได้ทูตเขมรก็ได้ทูตกัมพูชาก็ได้ทูตไทยในกัมพูชาก็ได้แต่ไปเอาเสร็จถ้ามีหลักฐานเพียงพอในการดำเนินคดีต้องดำเนินคดีเพราะคุณเซนพูดออกอากาศไม่ได้เรื่องนี้เพราะถ้าคุณเซนืพูดออกอากาศอย่างนี้เนี่ยเหมือนกับคุณเซนเนี่ย
อ ม
เป็นผู้ที่จะ หมิ่นพระบรมเดชานุภาพเอง
พระบรมเดชา อืม
เหมือนเมื่อใครพูดถึงในหลวง ดูหมิ่นในหลวงเนี่ยแล้วผมมาพูดซ้ำเนี่ย บอกคนนี้พูดผมก็พูดไม่ได้นะเออโดนไปด้วย
เขาโดนไปด้วย อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยที่มีคนบอกว่า
โอ้โห
ฮุนเซนจะแฉเรื่องทักษิณจาบจ้วงเนี่ย จริง ๆ ฮุนเซนแฉแล้วตามที่พูดแล้วใช่ไหมแต่
แฉไปแล้วแฉไปแล้วแต่เขายัง
แฉแล้ว
แต่เขายัง
แต่มาพูดซ้ำไม่ได้เออ
แต่เขายังมาให้หลักฐานเออ
ก็คือให้แค่หลักฐาน
คนไม่เก็ตไปนั่งดูว่าเออคนไปนั่งดูเรื่องรายละเอียดเรื่องนู้นเรื่องนี้กันเรื่องใหญ่ๆอย่างเงี้ยโอ้โหผมบอกแล้วไงยิ่งกว่าปรมาณูลงฮิโรชิมาอีกสะเทือน
<laughs> สะเทือน
แสดงอุ้งอิงได้ยินอ้าอุ้งอิงได้ยินแล้วจะไม่ดำเนินการเหรอ
อื
จะให้คาราคาซังเหรอเรื่องนี้
ม อืม
เอาเงินง่ายๆกันอ่ะคุณดูลองนึกง่ายๆสมมติผมพบคนขโมยของเนี่ยนะแล้วผมไปแจ้งคุณดูเป็นตำรวจเนี่ยผมไปแจ้งแล้วแจ้งคุณดูแล้วคุณดูก็ต้องมาตามจับถูกไหม
อือๆ ถูก
มีหลักฐานแล้วไม่มีหลักฐานอะไรอีกเรื่องหนึ่งถูกไหม
ถูก
ไม่ใช่ปล่อยให้หายไปพร้อมสายลมมันไม่ได้นี่งานเรื่องใหญ่ที่สุดแล้ววันเนี้ยไอ้นี่คนไทยทั้งประเทศเนี่ยไปสนใจเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่อง
เอาง่าย ๆ คือไม่ได้โฟกัส
อะไรก็ไม่รู้
อา ไม่ได้โฟกัสทีนี้
เออไม่ได้โฟกัสเอาเอาอย่างนี้
ต้องถามอาจารย์ว่า อุ๊งอิ๊งจะกล้าส่งคนไปเอาหลักฐานจากฮุนเซนไหม?
คือไม่มีทางอื่นใดคือต้องทำเพราะฮุนเซนบอกเขามีอ่ะ
โอ โอเค งั้นถามต่อ ถ้าเกิดส่งคนไปเอาหลักฐาน แล้วทำลายหลักฐานทิ้งอะคะ จะกล้าทำไหม?
ก็เดี๋ยวสมเด็จก็รู้สมเด็จก็จะโวยว่าความจริงคืออะไรนึกออกไหมมันก็เหมือนกับว่าถ้าสมมติคุณเอามาแล้วคุณไม่ดำเนินการไม่ดำเนินคดีสมเด็จฮุนเซนก็ไม่ใช่เป็นคนโง่นะก็รู้ก็จะเอาไอ้เรื่องนี้มาพูดอีกทีหนึ่งบอกให้ไปแล้วทำไมไม่มีการดำเนินการเรียกไม่ได้อันนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้
อืม นี่คือหมัดเด็ด ถ้าสมมุติว่าอันนี้เนี่ยเป็นหมัดเด็ด หมัดน็อก ฮุนเซน แสดงว่าฮุนเซนทิ้งระเบิดใส่ทักษิณ ทิ้งให้แบบว่าให้ ร่างกระเด็นร่างแหลกเลย ใช่ไหมเนี่ย คือมันโดน หนึ่งหนึ่งสองชัดๆ
ถูกต้องถูกต้อง
เลย
ใช่แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคืออะไรมะถึงไม่ส่งไปเนี่ยคนเขาก็สงสัยทั้งประเทศว่าทักษิณพูดอะไรไว้ถึงสถาบัน
อืม
เพราะว่าฮุนเซนเขากักไว้เนี่ยเหมือนให้คนไทยคิดแต่เขากักไว้เนี่ยเขาก็ยังเปิดโอกาสว่าถ้าคุณอยากจะรู้เนี่ยคุณก็เอาที่ผมสิเขาไม่พูดทางไลฟ์สดของเขาอ่ะ
Social โอเค
เออแต่อันนี้ตำรวจได้ยินตำรวจก็ต้องไปเอาแล้วนะ
อืม อาจารย์ถามอีกนิดหนึ่งสิ
เชิญเชิญเชิญ
เป็นไปได้ไหมว่า ฮุนเซนพูดออกมาอย่างเงี้ย เพื่อเป็นการต่อรองให้ทางทักษิณเนี่ย หรือว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยไปคุยกันตัวต่อตัวว่า เฮ้ย อย่าเอาหลักฐานนี้ให้ราชการนะ เดี๋ยวไอ้ที่ตกลงกันไว้เนี่ย เดี๋ยวจะทำให้นะ จะรีบทำนะ มีโอกาสเป็นไปได้ไหม?
คือฟังสมเด็จพูดเนี่ยนะ ดูแล้วการต่อรองอะไรมันน่าจะจบสิ้นแล้วล่ะไม่มีแล้ว ความสัมพันธ์เนี่ยหักสะบั้นแล้ว
ไม่เผาผีกันแล้ว
และยิ่ง ไม่เอา <laughs> ไม่พอมี และสำคัญที่สุดเนี่ยนะ หากันทั้งประเทศ แฉเรื่อง ทักษิณเนี่ยพอไปเยี่ยมไม่เห็นใส่อะไรเลยพอขอถ่ายรูปดันไปเอาปลอกคอมาใส่เอาแขนเฝือกมาใส่ มันมีด้วยเหรออย่างเงี้ย ไอ้ตรงเนี้ยหากันทั้งประเทศเลย แล้วทักษิณจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนอะ
มันเหมือนเล่นละครนะอาจารย์เหมือนเล่นละครหลอกคนไทยอ่ะ
โอ้โห ยิ่งกว่ายิ่งกว่าละคร ช่องต่างๆอีก หนักมากเลยสองเรื่องเนี้ยอะผมให้สองเรื่องเนี่ยเป็นไฮไลท์ เรื่องชั้นสิบสี่กับเรื่องการพูดดู
เรื่อง
การพูดถึงสถาบันอะ
อาจารย์สองเรื่องนี้ที่หนักหนักที่อาจารย์บอกว่าหนักมากเนี่ยมันไปสอดคล้องกับคดีของคุณทักษิณเหมือนกันก็คือไอ้ไอ้
ใช่
ไอ้ปอกปอกปอกแขนเนี่ยมันก็ไปเข้ากับชั้นสิบสี่ไอ้หมิ่นพระบรมราชานุภาพก็จะไปสอดคล้องกับหนึ่งหนึ่งสองที่ทักษิณเคยไปพูดที่เกาหลีใต้
เออ ใช่ใช่นี่ไงผมพูดว่าไอ้สองเรื่องเนี่ยมันไม่ได้มาตามธรรมชาติไง มันมาโดยมีความสอดคล้องกันทักษิณอยู่ไม่ได้อย่างนี้อยู่ไม่ได้แล้วเพราะว่าทักษิณเซเขาบอกมี ถ้าไม่มีใครไปเอาวันดีคืนดีท่านสมเด็จ เกิดคึกคะนองขึ้นมาเมื่อไหร่เปิดปากไว้อีกจะทำไงคุณนุ่นนึกออกไหม
นึกออก
เออตอนนี้ยังไม่บอกนะ และเราให้คนไปเอานะ
อืม
ยังไม่มีคนเอาอ่ะ วันไหนสมเด็จ ฮุนเซนเกิดไม่พอใจอะไรในตัว เอ่อคุณทักษิณหรือคุณอุ๊งอิ๊งอีกเนี่ย เกิดจะเอาเรื่องนี้มาแฉอีกอาจจะทำยังไง แต่ผมจะแยกนะ
งั้นงั้นต้อง
เรื่องความขัดแย้งระหว่างคุณฮุนเซนกับคุณทักษิณไม่เกี่ยวกับประเทศเรา
อืม
นะถ้าเราปนกันเนี่ยมันจะ มันจะไม่ถูกต้อง อันนี้เป็นแค้นชำระระหว่างคุณทักษิณกับท่านสมเด็จฮุนเซน ไม่ใช่ประเทศไทย
เขาแค้นอะไรกันนะ
ผมอยากให้ท่านผู้ฟังเข้าใจ ผมก็ไม่รู้นะเรื่องแค้นอะไรเนี่ย มันไม่มีรายละเอียด เพราะสองคนนี้เขามีความสัมพันธ์กันมายาวนาน แล้วก็ <coughs> ความสัมพันธ์ลึกๆที่มันอยู่ตรงไหนเนี่ยเรายังไม่ทราบจากปาก สมเด็จฮุนเซน
ครับ
แต่มันคงเป็นความไม่พอใจที่สะสมมานานเนี่ย
แต่
ตั้งแต่ตั้งแต่ คุณอุ๊งอิ๊งขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี เมื่อก่อนคุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยยังมาหาที่บ้านเลยเห็นไหม ยังถ่ายรูปกันที่บ้านอ่ะจันทร์สองล่างอ่ะวันที่ตอนนั้นเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งยังไม่ได้ขึ้นเป็นรัฐมนตรีมั้งนายกมั้งหรือขึ้นแล้วก็ไม่รู้จำไม่ได้หรืออาจจะเป็นความแค้นตรงที่ว่า
อย่างอย่าง
ความแค้นอาจจะเกิดขึ้นปัจจุบันทันด่วนก็ได้ ตรงที่ว่าไปว่าฮุนเซนเป็น คนที่อะไร ว่าเป็นคนไม่เอาไหนอ่ะ ทำไมเอาเรื่องเหล่านี้มาเปิดเผยต่อที่สาธารณะอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ผมว่าเร็วๆนี้แหละโกรธกันเร็วๆนี้ไม่น่าจะเป็นความแค้นสะสมหรอก
อืม
เพราะยังดีกันอยู่เลยก่อนหน้านั้นคุณอุ๊งอิ๊งตอนนั้นก็อยากจะแก้ตัว
อืม ที่อาจารย์
ตอนนั้นคุณอุ๊งอิ๊งอยากจะแก้ตัวเอาเรื่องตัวเองออกมาจากข้อขัดแย้งภายในประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีอะไรพูดที่เพื่อให้ ฮุนเซนเนี่ย เสียหรือให้ฮุนเซนเสียเปรียบเนี่ยเขาก็จะพูดเพื่อเอารักษาตัวเองรอดไว้ในประเทศเรา
ที่อาจารย์บอกว่า คุณทักษิณเนี่ยอยู่ไม่ได้แล้ว เขาต้องทำยังไงอะคะ
คือต้องออกไปอ่ะ แม่งก็จะอยู่ในเมืองไทยนี่ก็อยู่ภายใต้ การ บัญชาการการควบคุมของท่านสมเด็จเลย เดี๋ยวคึกๆวันไหนก็ปล่อยอะไรมาอีกก็ไม่รู้คุณนุ่นนึกออกไหม มันอาจจะมีมากกว่าเรื่องพวกนี้ก็ได้มันอาจจะมีมากกว่าเรื่องพวกนี้ก็ได้
นึกออก
ความสัมพันธ์สามสิบปีเนี่ยมันไม่ใช่ เร็วๆนี้นะสามสิบปีเนี่ย เราไม่รู้มีเรื่องอื่นหรือเปล่า
เขาบอกว่าคุณฮุนเซนเนี่ยอาจจะมีคลิป เอ็กซ์ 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 เนี่ยที่คุณทักษิณเนี่ยมีอะไรกับเด็กสาวก็ได้ อาจารย์เชื่อว่ามีไหม
ไม่ไม่ไม่กล้าคิดนะ
ไม่กล้าคิด
แต่ถ้าฮุนเซนพูดพูดเปล่าฮุนเซนพูดเปล่า
พูดเหมือนแต่พูดเหมือนประมาณแบบว่า เหมือนประมาณแบบว่าให้ให้ไปเอา ให้ไปเอาด้วยนะ ให้หน่วยงานราชการไปเอาด้วยนะ
เอาเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้แล้วกัน
รู้สึกว่าจะพูดเรื่องนี้
ผมสรุปอย่างนี้แล้วกัน สิ่งใดฮุนเซนพูดมีจริงหมด
อาจารย์ฟันธงขนาดนี้
เพราะอยู่ดีคนไม่พูดหรอกถ้าไม่มีหลักฐานระดับเป็นผู้นำประเทศใหญ่โตขนาดนั้น จะพูดแบล็กเมย์คนเล่นๆเนี่ยจะมีเหรอ เพราะฉะนั้นอะไรที่เขาพูดเนี่ย
อืม
มันต้องมีและเป็นของจริงพูดเรื่องสถาบันเนี่ยเหมือนเหมือนกับพูดเรื่องสถาบันเนี่ยอยู่ดีๆจะไป กล่าวหาท่านทักษิณเราได้ยังไงอ่ะ ถูกไหมมันเรื่องใหญ่นะม ร้อยสิบสองนี่มันเรื่องใหญ่นะและมันกระทบกับครอบครัวเขาด้วย ถูกไหม อ่ามันมันไม่ได้เพราะคุณต้องมีหลักฐาน
ครับ
เรื่องไปยุ่งกับเด็กเรื่องอะไรเนี่ยมันก็ไม่แน่
อืม
ผู้ชายที่เป็นอยู่วัยที่คึกคะนองอยู่เนี่ยก็บางทีก็ชอบอะไรที่เพี้ยนๆแปลกๆมันๆ ก็ ก็คงมีการบันทึกไว้อะบันทึกไว้ถ้าท่านพูดนะถ้าถ้าท่านพูดเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ผมพูดนะ
ครับ ครับ อัน อันนี้ต้อง อันนี้ไม่ได้แก้ตัวให้คุณทักษิณนะ แต่จะบอกกับผู้ชมว่ากรณีถ้าคุณทักษิณมีคลิป
อ่า
เอ็กซ์ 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 กับสาวเนี่ย ต้องถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวเขา ก็เหมือนกับดาราที่เขาจะมีคลิปโป๊คลิปหลุดคลิปอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัว เรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับประเทศชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมาส์มอยได้สนุก แต่แยกส่วนด้วย อันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวไม่เกี่ยวกับประเทศชาติ แต่ถ้าคลิปของคุณทักษิณมีคุยกับคุณฮุนเซนและเกี่ยวกับเกาะกูดน้ำมันใต้ทะเล อันนี้เป็นเรื่องที่คนไทยไม่ควรจะยอม เฮ้เห็นว่าก็เห็นบอกว่าคลิปเหล่านี้ก็มีนะ แต่รอฮุนเซนจะมาแฉ ว่ามีการเจรจาตกลงกัน
คือคลิป คืออย่างนี้คลิปสาวๆเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับประเทศชาติก็จริงแต่มันเกี่ยวกับ image ภาพลบเอ้ย ภาพพจน์นึกออกไหมอย่างผมเนี่ยเป็นอาจารย์วันดีดีมีคลิปผมไป
นึกออก
อยู่กับผู้หญิงแก้ผ้าอย่างเงี้ย มันจะได้ไหมล่ะมันไม่ผิดกฎหมายอะไรผู้หญิงอาจจะอายุสามสิบผมไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรเลยมีคลิปออกมา
อืม
ผมก็แย่แล้ว มันไม่ได้ คนเราเนี่ยมันต้องมีอะไรมันต้องมีหน้าตามีความน่าเชื่อถือเว้ย มันจะส่งเดชไปอย่างนั้นเนี่ยมันมันไม่ได้อะ แล้วยิ่งโอ้ชายอายุเจ็ดสิบกว่าไปยุ่งกับผู้หญิงเนี่ยมัน แล้วมีถ่ายคลิปไว้อีกเนี่ยมันยิ่งไม่ได้ใหญ่เลย มันไม่ผิดทาง ทางโลกหรอก ทางธรรมมันก็ติเตียน
อืม
แล้วเพราะฉะนั้นคุณจะเป็นผู้นำคนแล้วมีคลิปคุณอย่างนั้นเนี่ยมันมันมันไม่ได้ไม่ได้ ถึงไม่เกี่ยวกับ
อาจารย์
เรื่องการเสียดินแดนหรือเรื่องอะไรไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทั้งนั้นอ่ะ
อาจารย์คิดว่าถ้าคุณ ฮุนเซนเขาแอบอัดคลิปเนี่ย เขาจะแฉไหม เขาจะกล้าปล่อยออกมาไหม อาจารย์เดาใจฮุนเซนหน่อยสิคะ
เพราะว่าเขากล้านะ แต่นี่เขาเล่นเกมไง ว่าเกมนี้เดินมาแค่ไหนแค่ไหน คือเรามีของเราปล่อยหมดก็ไม่มีความหมาย นึกออกไหม
นึกออก
แม้ที่คุณนุเออแม้คุณนุพูดบางทีบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีการเกี่ยวกับต่อรองในเรื่องอื่นๆซึ่งไม่ได้อยู่บนโต๊ะ
อืม อ๋อ
ที่เรามองเห็นแค่บนโต๊ะที่เขาให้อยากเราเห็นนะ แต่ที่ใต้โต๊ะเนี่ยเขาอาจจะเก็บไว้ไปไปไป ไปละไปคุยกันก็ได้ว่าถ้าคุณไม่ยอมทำเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวอันนี้จะแชร์ออกมาแชร์ออกมา เนี่ยเราเห็นเนี่ยคนคบกันขนาดนี้ระดับ ผู้นำของสองประเทศเนี่ย คุณนุคิดว่ามันจะมีแค่เรื่องที่เราเห็นเหรอ
อืม
คิดไหมล่ะมันจะมีเรื่องนี้อื่นอีกไหม เรื่องประโยชน์ต่างๆอะไรที่มันอยู่ใต้โต๊ะยังมีอยู่อีกไหมล่ะ
แสดงว่าตอนนี้เนี่ยคุณทักษิณกับคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็เหมือนกับไม่ต่างจากลูกไก่อะฮะ คุณ ฮุนเซนจะบีบจะคายจะยังไงก็ได้
อ่า โอ้วันวันนี้วันเดียวเนี่ยนะ ผมบอกให้แล้วอุ้งอิงอยู่ไม่ได้อีกแล้วทั้งขายชาติขายแผ่นดินทรยศหักหลัง มาทุกคำ นึกออกไหม ขายชาติขายแผ่นดินนะ ทรยศหักหลังหักหลังได้พูดประมาณห้ารอบเหมือนไปหักหลังท่านนะไปหักหลังสมเด็จแต่ไอ้เรื่องพวกนี้มันก็ไม่เป็นไรหรอก มันก็แค่คำพูดแต่สองเรื่องสำคัญสำคัญที่ผมพูดไง เรื่องการป่วยจริงหรือไม่จริง และที่สำคัญที่สุดนะ สมเด็จยอมมาเมืองไทยนะจะเป็นพยานให้ในศาลเนี่ย โอ้โหมัน
<laughs>
ขนาดไหนอ่ะ จริงไหมอ่ะอ่ะอ่ะ
เขาจะมาจริงเหรอ?
เขาพูดจริงเขาก็ต้องมาจริงถ้าศาลเรียกมาเนี่ย ถ้าคนไม่ได้จริงก็ไม่กล้าพูดถูกไหม ท่านเป็นผู้นำของประเทศกัมพูชานะมันไม่ใช่ตาสีตาสา
ถูก
ในกรในขอที่ไหนนะ และท่านเป็นถึงสมเด็จนะ
อืม
ถูกไหมท่าน
อืม
ต้องต้องให้เครดิตในคำพูดของท่านเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มา
จัด
เป็นไปไม่ได้คุณจะมาพูดตลก กลางอากาศ ให้คนเขาหาเล่นเหรอ
ถ้าคุณเซนเข้ามาในศาลจริง ๆ นี่มันคือฟ้าถล่มดินทลายนะอาจารย์ มันคือ
อ้าว
มันคือ มันคือเรื่องฮาระดับโลกเลยนะอาจารย์
ก็ช่วยไม่ได้แล้ว ใช่ดิ แต่ท่านเอ่ยปากแล้วก็ด้วยตัวเองอ่ะ เอาลองให้
เออ เออ เรา
ให้ให้ศาลให้ศาลฎีกาเรียกว่าตัวเป็นตัวพยานเนี่ยตัวเรียกไต่สวนเนี่ย
อา
ท่านจะมาไหม
เออ ถ้ามาก็ต้องเอา เอาพี่ฮวดมาด้วยสิ ต้องพี่ฮวดต้องมาเป็นล่าม
แต่แต่ท่าน แต่ท่านมานี่ได้ใจคนเยอะนะ ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกับกัมพูชาจะดีขึ้น
อืม อา อย่างงี้แล้วกัน ถ้า ถ้าคุณเซนมาให้การเนี่ย เราจะอนุญาตให้เปิดด่านเพิ่มขึ้นอีกสัก สอง ชั่วโมงแล้วกันต่อวัน <chuckles> ในฐานะคนไทยคนหนึ่ง อา แต่ยังไง แต่ยังไงก็ต้อง ก็ต้องปิดอยู่ แต่ว่าอนุญาตให้เปิดแง้มอีกนิดหนึ่งวันละ สอง ชั่วโมง อาจารย์มีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมาก ก็คือคุณเซนเนี่ยก็แฉเรื่องที่คุณทักษิณเนี่ยมาปรึกษาเรื่องจะถีบพรรคภูมิใจไทยทิ้งเนี่ย ทำไมคุณทักษิณต้องไปปรึกษาคุณเซนด้วยอะคะ?
คือผมว่าคงไม่ใช่เป็นการปรึกษาคงเป็นเรื่องการคุยกัน
อืม
นึกออกว่าเพื่อนสนิทเพื่อนซีกัน นั่งกินข้าวซดไวน์ ขนองปากอะคุยกันไปคุยกันมาอย่างนั้นอย่างนี้เป็นยังไงผมคิดว่าจะเอาอนุทินออกเอามหาไทยคืนมา ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยคงคุยกันนะ ระดับทักษิณระดับ
อือๆ
โทนี่แล้วเนี่ยไม่ปรึกษาใครหรอกเรื่องพวกนี้ คงมันเป็นการคุยกันคงไม่เป็นลักษณะการปรึกษา
อืม อ้าว แล้วคุณเซนออกมา ออก ออกมาแฉทำไมอะคะ ออกมาแฉเรื่องนี้เพื่ออะไรอะคะ?
อ้าวก็เมื่อเอาภายเรื่องภายในมามาแจ้งภายนอกอ่ะ
อ๋อ
นึกออกไหม
เอา อือฮะ
คุณเอาเรื่องในบ้านไปเล่าให้ ให้ คนอยู่ต่างประเทศ คนที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองในประเทศเราเนี่ยมันได้ไหมล่ะ
เออมันไม่ได้
สมมติคุณมีเมียเนี่ยผมมีผมมีเมียเนี่ย ผมปรึกษาเมีย แล้วเสร็จแล้วเมียเนี่ย ภายในครอบครัวเราแล้วเสร็จแล้วเนี่ยผมดันไปพูดกับบ้านอื่นเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้ที่เราเรื่องปรึกษากับเมียถูกไหม มันเป็นเรื่องภายในครอบครัวเรา
ถูก โอ้
มันเป็นเรื่องภายใน
อืม
ไม่เป็นเรื่องภายในแล้วคุณเอาไปพูดทำไม เอาอนุทินออกอนุทินเข้า โน่นนี่นั่นมันไม่ได้
แสดงว่าดอกนี้เนี่ยเป็นการตอกทักษิณไปทีหนึ่งว่าเป็นคนที่ไม่มีวุฒิภาวะไม่มีมารยาททางสังคมเอาเรื่องในประเทศไปคุยกับคนนอกประเทศอันนี้คือเป็นการแอบด่าทักษิณใช่ไหมฮะอาจารย์
ใช่ใช่ เขาคงไปคุยกันเพื่อนกันอ่ะสามสิบปีอ่ะขนาดทักษิณหายใหม่ๆบินมาเลยเห็นไหม
อ่าฮะ
บินมาได้อย่างเร็วเลย
อ่าฮะอืม อาจารย์ถามอีกเรื่องหนึ่งสิ เรื่องขอถามเรื่อง คุณชัยเกษมหน่อย ที่มีภาพปรากฏว่าคุณชัยเกษมเนี่ยไปตีกอล์ฟ ทั้งที่ก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าป่วยกระสอบกระแส ป่วยใกล้ตุยแล้วไม่สามารถจะเป็นนายกได้แต่ปรากฏว่าคุณชัยเกษมก็มีอาการดีขึ้นแล้วก็เป็นสามารถที่จะมาเป็นนายกได้มันหมายความว่าอะไรฮะในเชิงการเมือง
หมายความหมายความว่า ท่านคงได้รับข่าวข่าวสารต่างๆในโซเชียลอ่ะ ท่านคงเห็นว่าคนชอบไปว่าท่านสุขภาพไม่ดี ท่านเลยโชว์เลย โชว์ความแข็งแรงของร่างกายของท่านนะโดยการตีกอล์ฟให้คนเห็น
อือฮึ
และผลสุดท้ายท่านก็ยอมรับอะถ้าให้เป็นเป็นได้ไหมเป็นได้ แต่ที่นี้อย่างนี้ ตรงนี้ต้องฟังให้ดีนะ จึงเปลี่ยนมาเป็นคุณชัยเกษมแล้วเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรดีกว่าเดิม เพราะเปลี่ยนเป็นหัวนายกเพียงคนเดียว แล้วก็ผลสุดท้ายคุณชัยเกษมมา พวก พรรคพวกก็เหมือนอีแร้งมาทิ้งศพมา แย่งกันกิน ซากสัตว์ที่ตายแล้วเอาต้องเรียกว่าตายแล้วอ่ะกันอีกครั้งครับคุณชัยเกษม นึกออกไหม
นึกออก
มีอะไรดีอ่ะ อ่าเลี้ยวขวาก็ไปเจอรัฐมนตรีสาธารณสุขคนเดิม มองซ้ายก็ไปเจอรัฐมนตรีคมนาคมคนเดิมคุณไม่มีอะไรเปลี่ยนประเทศไม่ดี มันจะดียังไง เป็นรัฐบาลปริ่มน้ำเหมือนเดิม
อืม
ถูกไหม ทางดีที่สุดเนี่ย
ถูก
ยุบสภาหาไพ่ใบใหม่ๆเข้ามาเล่น
คือ
ยุบสภาซะ หาไพ่ใบใหม่ๆเข้ามาเล่น โดยเฉพาะในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ถ้าคุณอุ๊งอิ๊งออกไปมันชำรุดหมดแล้วสองคนแรกคุณเหลือชัยเกษมคนเดียวแล้วมันจะดีขึ้นไงประเทศชาติ ให้ผู้คนเปลี่ยนหน้าไพ่เล่นหมดเลยเอาไม้คนละสามใบ
อนุทินน่ะ อนุทินน่ะ
อนุทินเพื่อไทยไม่ให้อยู่แล้ว เป็นไปไม่ได้
อ๋อต่อให้อนุทิน
เพื่อไทยไม่ยกมือให้อยู่แล้ว
ต่อให้อนุทินอยากเป็นนายกคะแนนเสียงก็ไม่พอ ใช่ไหมอาจารย์
ไม่พอไม่พอใช่ใช่ แล้วมาให้เป็นอนุทินเป็นเนี่ยไพ่ก็ไม่เปลี่ยน ไพ่ก็มีอยู่แค่นั้นแหละ อาจจะมีเพิ่มมาหกสิบเก้าเสียง ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอยากให้ประเทศชาติไปเนี่ย
หน้าตาก็เหมือนเดิม
ทางเดียวเท่านั้นคือต้องยุบสภา ให้ทุกคนเปิดโอกาสเอาแคนดิเดตนายกมาพรรคละสามคน อ่าพรรคลุงป้อมอยากมีใครใหม่เข้ามาสามคน พรรคเพื่อไทยพรรคประชาชน พรรคโน้นพรรคนี้ ให้มีไพ่ใหม่ๆใบใหม่ๆเข้ามาเล่นบ้าง อันนี้ไพ่มันจำกัดเหลือเกินนะ กระทรวงสาธารณสุขคนนี้จองกระทรวง คมนาคมคนนี้จอง กระทรวงมหาดไทยคนนี้จองจองกันได้หมดแล้ว แล้วยังไงประเทศจะดีไงบางคนเนี่ยแบบคอรมอทุกครั้ง เปลี่ยนรัฐมนตรีทุกครั้งได้เป็นรัฐมนตรีในกระทรวงอื่นๆถึงสามกระทรวงมันเป็นไปได้ประเทศไหนมีบ้างอ่ะ จากพาณิชย์ มากลาโหม จากกลาโหมมีข่าวว่ามามหาดไทย โอ้คุณนุ
นี่อาจารย์พูดถึงภูมิธรรมนะเนี่ย
มี ก็ใช่ดิ หรือไม่คนอื่นก็ตามอ่ะไม่ใช่ภูมิธรรมคนอื่นก็ตามเหมือนกัน
<laughs>
คนนั้นย้ายจากกระทรวงนี้ไปกระทรวงนั้น มันไม่ใช่เป็นเรื่องของการอะไร เล่นบ้านเล่นเมือง เนอะมามันเป็นเรื่องการทำงานบริหารบ้านหาบริหารเมือง ไม่ใช่คนคนหนึ่งเนี่ยมันจะไปได้หมดทุกทุกกระทรวง อย่างผมเนี่ย ผมก็อันไหนผมเป็นไม่ได้ผมก็ต้องบอกผมเป็นไม่ได้ อันไหนผมเป็นได้ผมก็บอกผมเป็นได้ และยิ่งอันหนึ่งเนี่ยที่ผมเห็นในโผ จากวัฒนธรรมย้ายไปอยู่กระทรวงอวนี่ตายเลยนะ ไอ้นี่กระทรวงวิชาการคุณต้องเป็นศาสตราจารย์เป็นรองศาสตราจารย์เป็นด็อกเตอร์เป็นโคศาสตราจารย์ คุณจะอยู่นั่นได้ปลอดภัยไม่งั้นคุณไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยจากวัฒนธรรมเขาอยู่ตรงนั้นคุณเป็นหมูให้เขาถือเลยนะ
อ่ะ
คุณแบะแบะเลยผมเคยอยู่มาแล้วผมเคยเป็นกรรมการทรงคุณวุฒิที่นั่น ที่อวเนี่ยผมเป็นกรรมการเป็นบอร์ดที่นั่นเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหมูเข้าไปเนี่ยนะไม่ได้เรื่องอาจารย์แม่มาเหมาะ
อาจารย์ อา อาจารย์ถ้าพูดถึงคุณภาพของรัฐมนตรีเนี่ยต้องบอกเลยว่าโหลยถ้วยเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะที่คำถามสุดท้ายถามอาจารย์
เกิน เกินเกินเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ผมบอก เก้าสิบ โหลยถ้วยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อเก้าสิบเหรอ
อืม
เก้าห้าก็แล้วกัน เก้าห้าเก้าห้า
<laughs> แรงกว่าผมอีก
ความจริงผมอยากจะ ความจริงผมอยากจะพูด เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ก็เกรงใจบางส่วนเท่านั้นเองอาจจะเก้าสิบแปด
อืม
เก้าสิบเจ็ดนะโอเค มันไม่ได้จริงๆนะ
คำถามสุดท้ายอาจารย์ ครับ อ่ะคำถามสุดท้ายอาจารย์ ถ้าเกิดยุบสภาแล้วพรรคส้มมหาพรรคประชาชนได้เป็นพรรคอันดับหนึ่ง แต่ว่าคนกังวลใจสองเรื่องนะ เรื่องที่หนึ่งคือเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง กับเรื่องที่สองคือพรรคประชาชนมีทัศนคติกับทหาร สองเรื่องนี้พรรคประชาชนควรจะแสดงจุดยืนให้มันชัดเจนกว่านี้ไหมฮะ เพื่อคนจะได้เบาใจ
คุณเชื่อในทฤษฎีวิวัฒนาการไหมชาลส์ ดาร์วิน เรื่องการปรับตัวตามสภาวะแวดล้อมของธรรมชาติ ผลสุดท้ายเขาต้องปรับตัวให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทหารเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง ไม่งั้นคุณอยู่ในการเมืองในระบบการเมืองไทยไม่ได้ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการปรับตัว ผมว่าตอนนี้นะเขาเจอไปหลายดอกแล้วนะ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ของเขามี ถ้าคุณปรับตัวไม่ได้เนี่ยหมายความว่าคุณจะโดนอีกและอาจจะโดนหนักกว่าเดิมแต่คุณก็ปรับตัวสิ ได้มีโอกาสมาทำงานรับใช้ประเทศชาติในบางส่วนที่คุณทำได้ คุณจะพลิกฟ้าด้วยฝ่ามือเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว คุณคิดไปทำไมล่ะคุณก็ได้รับบทเรียนมาแล้วทั้งสองครั้ง จากอนาคตใหม่มาก้าวไกลมาสู่ประชาชน อยู่แบบเสงี่ยมเจียมตัวไปตามครรลองวัฒนธรรมประเพณีการเมืองไทยที่มีอยู่ แต่พยายามทำการเมืองให้มันใสสะอาด ให้เป็น การเมืองแบบสีเขียว green politics ซะ ไม่ใช่น้ำเน่าแย่งเก้าอี้แย่งชามข้าวให้ชาวบ้านเขาด่ากันทั้งวัน มันเป็นไปได้เหรอรัฐมนตรีไทยอ่ะ
ครับ อ่า ก็หวังว่าพรรคประชาชนจะฟังอาจารย์นะครับ เรื่องหนึ่งหนึ่งสองกับเรื่องของทหารนะ ถ้าคุณลดเรื่องนี้ไปได้ ก็เชื่อว่าหลายๆคนจะเปิดใจให้คุณมาเป็นรัฐบาล
คือคืออย่างนี้คุณนุ เขารู้แล้วล่ะ เราไม่ต้องบอกก็หรอก เพราะบทเรียน
จริงเหรออาจารย์
สอง บทเรียนสองดอกมานี่ก็หนักแล้ว
แต่ล่าสุดคุณเท้ง
นึกออกไหม
แต่ล่าสุดคุณเท้งก็ยังพูดจา แบบว่าบูลลี่ทหารอยู่นะฮะ ว่ารัฐบาลทำไมปล่อยให้ทหารมีอำนาจมากมายก่ายกองในขนาดนี้ฮะ ซึ่งก็ดูเป็นทัศนคติที่ ที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ฮะ เอ่อ อาจารย์คิดว่ายังไงครับ
อ๋อไอ้ไอ้ไอ้นี้เราต้องแยกอย่างนี้ไอ้ความคิดเห็นส่วนตัวก็ได้ไปแต่กิจกรรมของพรรคนโยบายของพรรคการเสนอกฎหมายอะไรเนี่ยมันไม่ควรจะเป็นลักษณะเช่นนั้น นะครับไอ้เรื่องความคิดความเห็นที่แตกต่างกันเราคงห้ามกันไม่ได้ นะครับ ผมเองก็คิดว่าความจริงเนี่ยส่วนตัวเนี่ย ผมก็คิดว่าเอ่อ เรื่องกัมพูชาเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องบูรณาการที่จะต้องทำงานแก้ไขร่วมกัน
อืม ครับ ครับ สุดท้ายนี้ อุ๊งอิ๊งออกไปใช่ไหมฮะอาจารย์
ก็แบบฮุนเซนบอกก็ไม่เกินสามเดือน <laughs> ฮุนเซนก็พูดไปแล้ว คุณคุณฟังเปล่า คุณรู้ฟังป่ะ
เออ ฟังว่าอีกสามเดือนจะมี
อีกสามเดือน
จะมีนายกคนใหม่
นายกคนใหม่
ใช่
อย่างน้อยสุดชัยเกษมก็อยากอยากอยากก็ชัยเกษมก็จ่อรอคิวอยู่ก็ชัยเกษมดิ
อาจารย์คิดว่าใคร
ถ้าไม่ยอมยุบสภานะก็ชัยเกษม
เออ ยุบสภาเถอะ
ชัยเกษมอยู่แล้ว
เออ ขอบคุณอาจารย์นะครับ ขอบคุณนะครับ
ครับ
ก็สั้นๆนะครับ ถ้าเป็นชัยเกษมเนี่ยยุบสภาเถอะนะ ก็เพื่อไทยคุณได้สิทธิ์เป็นนายกมาสองคนแล้วนะฮะ ถ้าใช้สิทธิ์คนที่สามชัยเกษม บอกตรงๆประชาชนรับไม่ไหว และที่สำคัญคุณชัยเกษมมีทัศนคติที่อันตรายนะครับ ที่จะแก้มหนึ่งหนึ่งสอง อย่าลืมว่าคำพูดของคุณชัยเกษม ประชาชนทุกคนยังจำได้และจำฝังใจด้วย วันนี้ไปก่อนนะครับกับรายการถามได้จัญสวัสดีครับ
ต้นอยากไปสมัครงานบริษัทอะ ต้นอยากมีรถ ต้นอยากมีบ้านหลังใหญ่ๆ อาจจะได้สบายด้วย ขอโทษนะครับคุณลูกค้า
กระจอกยังไม่พอ แถมยังโง่อีกนะเนี่ย ความลับของเราอะ
โอ๊ยไอ ต้นไม่อยากอยู่แบบนี้แล้ว ต้นอยากสบายอะไอ